เครื่องรางอาถรรพ์ตับเหล็ก ตับทองแดง มักเกิดขึ้นกับคนที่มีอาคมแก่กล้า มีคาถาอาคม เสกว่านยากินเป็นประจำ คงกระพันมหาอุดหยุดลูกปืน ตับเหล็กทางภาคกลางและภาคเหนือ เรียกว่าตับทองแดง เล่ากันว่าตับเหล็กหรือตับทองแดงนี้ จะไม่ไหม้ไฟ คือศพของคนที่มีตับเหล็กนี้ ตับจะไม่ไหม้ไฟ จะเหลือตับเหล็กไว้ให้ถือเป็นของขลังชนิดหนึ่ง ตับเหล็กหรือคราวทองแดงนี้เชื่อกันว่าเป็นของขลังที่สามารถเกิดขึ้นกับร่างกายของคนที่มีคาถาอาคมแก่กล้า เสกว่านยากินเป็นประจำ ทำให้ตับเป็นเหล็ก หรือคราวเป็นทองแดง ใช้มีดโกนไม่เข้าก็มี แต่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเองได้ แต่ไม่ได้มีหรือเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน นานๆจะพบเห็นกันสักที ตำนานขุนพันธรักษ์ ราชเดชกับขุนโจรเมืองใต้อเวสดอ ตาและ ย้อนกลับไปช่วงเวลาที่ท่านขุนพันต้องปราบโจรอเวสดอตาและ ตรงกับปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ท่านขุนพันจัดว่ามีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์เต็มตัว ส่วนอเวสดอตาและ เป็นจอมโจรแห่งเทือกเขาบูดู มีความเชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์ อย่างหาตัวจับยาก ทั้งๆที่เป็นชาวมุสลิม เขาสามารถรูดโซ่ตรวน สะเดาะกุญแจ แคล้วคลาดคงกระพัน ตัวเขามีของขลังติดตัวอยู่ห้าชนิด คือตับเหล็ก คราวทองแดง ช่องหมูป่า พระประเจียด และกริดอาคม อเวสดอตาและมีพฤติกรรมการปล้นฆ่าที่น่ากลัวมาก เลือกปล้นเฉพาะคนไทย ฆ่าเจ้าทรัพย์ทุกราย โดยใช้วิธีกริดแทงคอ หมุนเอาหลอดลมออกมา และบางรายก็จะใช้กริดคว้านท้องดึงไส้ออกมา ซึ่งเขาจะเลือกฆ่าเฉพาะคนไทยพุทธเท่านั้น กว่าทางตำรวจจะจัดการกับเขาได้ ต้องใช้เวลาตามจับอยู่นาน ท่านขุนพันธ์เล่าไว้ว่า ตอนที่ยิงต่อสู้ตอนนั้นกับอเวสดอราและ แกล้งทำเป็นตาย เพราะถูกตำรวจล้อมไว้ แต่พอถูกจับได้เขากลับอ้าปากคายลูกปืน กระสุนออกมาให้ดูเก้านัด หน้าตาเฉย เขาจึงเป็นโจรไสยศาสตร์อีกคนหนึ่ง ที่อาวุธของท่านขุนพันธ์ไม่สามารถทำอะไรได้ ว่ากันว่าอเวสดอตาและนี่แหละ เกิดเวลาคลุ้มคลั่งขึ้นมา เขาจะให้ลูกน้องรุมยิงด้วยอาวุธปืน นานาชนิด แต่กระสุนปืนก็ไม่อาจจะทำอะไรเขาได้